ครับผม ทีมงานใจเอาครับ <laughs> ฝนตกค่ำทางครับ เบิ่งครับ ต้องใส่ชุดกันฝนครับเบิ่ง นี่ไปแวะเติมน้ำมันครับ ลุยต่อคือเก่าครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เข้าป่ามากับพรานขาม กำลังเตรียมอุปกรณ์ หลังจากที่เฮาตากฝนมานะครับ ตากฝนมาแต่บ้านเลยครับ ฝนตกค่ำทางครับ อยู่บ้าน ฝนตกแฮงครับ แต่ก็ฝ่าฝนใส่เสื้อกันฝนออกมาครับ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วครับ เอาแล้วครับ
เบิ่ง อันนี้บ่แม่นน้ำแดงนะ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในป่าพร้อมกันครับผม นี่ครับผม สถานีรถไฟหนองมโนรมย์ กำลังลุยเลยครับ พาทีมงานลุยเข้าป่า หมานๆ กันทุกผู้ทุกคนครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันครับ มื้อนี้ว่าสิหมานบ่นะครับผม เดี๋ยวเข้าป่านี่จัก 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวไปสนามบินต่อครับ มันสิหมานบ่ ไปครับผม ติดตามเบิ่งนำกัน โอ้ย นี่ครับพี่น้อง มาแล้ว เห็นดอกหนึ่งนะครับ ดอกแรก ดอกละโล ดอกแรกบานเปียกฝนแล้ว ดอกหนึ่งโลหนึ่งนะครับ ดอกแรกแหกหมานแล้ว แล้วมันก็จะหาหมู่มันบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน ฝนตกครับ วันนี้ป่ากับแปนครับ ฝนกะริน ผลงานเข้าไปวันนี้ครับ ป่าแปนหมดครับ มีเขาออกมาแล้วเมื่อกี้ ก็เลยว่าสิย้ายป่าครับ ฝนตกนำ เลยว่าสิพากันออกไป ไปสนามบินครับ เด้อ ไปทับพุ่น ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวออกป่า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ป่าสนามบินนะครับ ครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง สนามบิน ว่าฝนกะรินครับ ทีมงานขึ้นไปแล้วครับ มีมาเจ็ดคนครับ โอ้ รถ นี่ครับพี่น้อง มาป่าสนามบินครับ ว่ามันสิบ่เห็นเห็ด นี่ครับ อุ้ย ครับผม ไข่เหลือง ดอกกำลังงาม นี่ดอกหนึ่ง สองดอกครับ ไปครับ เบิ่งต่อ คนก็เข้าหลายคือเก่าแล้วครับ ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ว่าสิหมาน ได้หลายได้น้อยก็ยังครับ ไปครับ เบิ่งซอยกัน ป่า ฝนก็ริน ครับพี่น้อง พ้อเห็ดบานหนึ่ง ดอกนี้งามอยู่ครับ แต่บ่ใหญ่ปานใดครับ ไปครับ วนต่อไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตูมหนึ่ง ไข่ขาวแล้วนี่ ขาวเขียวดูนี่ เขียวขาว หมู่เขาไปไกลแล้วครับ ผมก็วนอยู่เหมือนเก่าอยู่ เห็ดดอกบ่ใหญ่ครับ ดอกน้อยๆ ลงไปเรื่อยๆครับ ดูอาการบ่ค่อยดีจั่งใดล่ะ ผู้เห็ดเน่า เบิ่งกันไปเรื่อยครับ ผู้มันเข้าไปไกลพุ่น ครับพี่น้อง เจอเห็ดปวก เห็ดปวกฟานครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หอยกินเบิดครับ หอยกินนะพี่น้อง กิ้งกือ โอ้ ยากเลยครับ ออกบ่หลายครับ นี่คือกิน หอย หอยทาก นี่ครับ ได้แค่นี้ ปวกแดง หอยกิน ไปครับ
เก็บได้สามตะกร้า ขากลับเขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่องบินกลับอีก
เมื่อวานนี้เฮ็ดสิเกิดคัก
พักเมื่อยครับพี่น้อง พักเที่ยง พักเที่ยง
มันเว้นมือออก
แม่น มันเว้นมือออก
นี่ครับ เห็ดพานคำ
นี่นะ บ่เกิดคักจังได๋ที่ว่ามัน
เลียนตำเอาเว้ย
แล้วที่เขามา
ไปเบียบ
แล้วไอ้มัน
ปูนครับ ทีมงานอีกกำลังเซาเมื่อยกัน
มื้อที่เขาบ่ได้มานั่นล่ะ ไอ้หนึ่ง
แม่น
ที่หมู่เธอเอาไอ้ เพราะว่าคุณดุลที่ตอนวันจันทร์แม่นบ่ วันอาทิตย์
มันออกตั้งแต่วันอาทิตย์ บ่พี่ มันเริ่มออกตั้งแต่ว่ามื้อหมู่เขามา
เซาเมื่อยครับ
รอบสุดท้ายที่เฮาเซานั่น
สักครู่ พักเที่ยง จะลุยต่อครับ นี่ก็ได้น้อยๆ
จะคือบ่มองข้าง
เก๋ มึงจะให้กูกินหยังอีก เดี๋ยวกูกินอันนี้
ครับพี่น้อง หลังจากที่นั่งพักมาครับ เห็ดตะไคร้เหลืองครับ โอ้ กิ้งกือ นี่ครับผม ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกหนึ่ง สองดอกครับ เจอแล้ว นี่ครับอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ไข่เหลือง นี่ครับ ไปครับ หาต่อ นี่ครับพี่น้อง ยังมาปล่อยอีกดอกหนึ่งครับ นี่แต่ไข่ขาวครับ นี่ เห็นบ่ บ่มีหนอนเจาะวะอันนี้ โอ้ ดอกนี้สวยครับ เบิ่ง หนอนบ่เจาะ กิ้งกือบ่เจาะครับ สวยอยู่ คือมีดอกเดียว ต่อครับ นี่ครับพี่น้อง จะได้ครับ เห็นกระตุ้มนึง ไข่เหลืองครับ เอ้ย งามสิแค่นี้ครับ ขาวยาว นี่ดอกหนึ่งอะ ใช่ละ นี่ครับ ดอกหนึ่ง บ่ได้ซูม นี่ครับ งาม ไป ไป ไปต่อ อู้ย นี่ครับพี่น้อง อู้ นี่ครับ เห็ดปวกตาบครับพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่เลยว่ะ โอ้ ฮอยหนอน ฮอยแมงรุมเต็มเลย เอาได้อีกบ่เนาะ โอ้ย เบิ่งครับ แมงกิน แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ โห ใหญ่มาก เบิ่งครับ สุดยอด ปุ้น ครับ ไปตายแล้ว ไปต่อ โอ้ย เห็ดอันนี้ครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับ เห็ดมันปูครับ นี่ครับ นี่ อื้อหือ เป็นพืชเลยครับ หลายครับ เดี๋ยวใส่เบิ่ง เห็นบ่ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ อย่างหลายครับ เหลืองๆ ดอกน้อยๆครับ ดอกบ่ใหญ่ โอ้โห พุ้นน่ะครับ แม่นเบิดเลยครับ ขาวๆ อย่างหลายเลยครับ โอ้ พุ้นน่ะ ในป่าพุ้น พุ้นน่ะ เห็ดมันปู เห็ดหยัง เห็ดเหลืองๆครับ หลายครับผม ไปครับ ไปต่อ เอาบ่เก็บนะครับ เห็ดอันนี้ มันดอกน้อยๆอยู่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง อีกตุ่มหนึ่งครับ นี่ครับ กำลังงามๆครับ อยู่ตรงโพน เห็นบ่ครับ อ๋อ งามๆเลยครับผม บ่มีแมง บ่มีกิ้งกือกินครับ โอเคครับ ไปต่อ นี่ครับพี่น้อง ไข่ขาว กำลังเกิดครับ ดึกแล้วครับ นี่ออกไปหารถ นี่ครับ เอาครับ เอาครับ ไข่ขาวครับ เดี๋ยว อีกดอกนึงครับ มันกำลังขึ้นใหม่ เห็นอีกดอกนึงครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับ โอ้ สองดอก อันนี้ดอกงามครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับ นั่นอีกดอกหนึ่ง งามครับ สองดอก นี่ครับผม ครับ
บางเทื่อมันเกิดมาหัวมันหักปุ๊บมันเห็ดประโยชน์
ครับผม
หน่อยหนึ่ง
ออกจากป่ามาแล้วครับ มึงเห็ด โอ้
เหลี่ยมตาเอาเขาออกก็ได้อะ
บ้านนี้หลายๆ อยู่
ปิดไฟเฮาโลด ให้เราเปิดผู้เดียวแล้ว
ได้หลายอยู่ครับ ได้กันทุกคน โอ้ย ไฟยังล่ะ
ไฟแมบ
ไฟเทค
นี่ครับผม
ไฟฉุกเฉิน
ผลงานวันนี้ โอเคครับ เฮ้ย เก็บของขึ้นรถ เมือบ้าน มื้อนี้คนหลายอยู่ครับ เข้าตั้งแต่หัวค่ำ รอบดึกก็มาอีกครับ ถือว่าได้กันทุกคนครับผม มันๆ
ถึงโลกนี้ถามเราเก็บไปบำรุงเมียเรา
ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปหาเห็ดกะหมานอยู่ครับผม โอ้ ยังดีดตาดอก เก็บ
เนาะ ยังในหัน
ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ ช่องดลภูดลครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้จะโทร